สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องYUTYA FISHING นะครับ มีเวลาตอนเย็นนะครับ ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวมาหาตีปลาช่อนเล่นกัน ดูซิ ว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับจะเป็นนี่เลย ริบลอย เดี๋ยวลองใช้ริบลอยไปก่อนนะครับ วันนี้เอาหนอนเพียวๆเลยนะ ไม่ได้ถ่วงตะกั่วนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะตีออกหรือเปล่า สายที่ใช้จะเป็น Viper PE 1 นะครับ เฮ้ย ตีออกอยู่แต่ฟู่ โอ้ย ตีออกไกลเลย เอาแล้ว อุตส่าห์หยุดให้กัดแล้วนะ ไปไหนเลย แต่ไม่โดนแล้วไปไหนเลย หายไปเลย ไม่เป็นไร ไปดูตรงอื่นเอา อุ้ย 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 เกี่ยวโคตรใหญ่เลย โอ้โห ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ช่อนแล้ว โอ้ยไม่ใช่ช่อนแล้ว อือหือ ชะโดแน่ กดอย่างนี้ใช่แน่ ถ้าช่อนก็ช่อนใหญ่อะ หายแล้ว เจอของใหญ่เขาแล้ว เอาคันอ่อนออกมานะครับ หนังชีวิตเลย โอ้ชัดเจนปากแหลมเปี้ยวชะโด โอ้ออกมาตกปลาช่อน ผ่อนเบรกถ้าไม่ทันนี่ฮะ หมดยัง ไม่กล้ายก เวท52นะครับคันนี้ โอ้ย โอ้ย gripper แล้วกัน ริบลอยนะครับ รอชะโดเขาแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาปากดิพวก เอาปากดิพวกกูจะเอามือขึ้นยังไง สายกูนิดเดียวเอง ไม่อ้าปากอะทำไงอะลากแม่งอะขาดก็ขาด มาไงแล้วเนี่ยชะโดเนี่ย ดีก็ไม่อมช็อกเข้าไปนะครับพออมช็อกเข้าไปเรียบร้อยเลย ช็อกผมแค่20 ปอนด์เอง โอ้ย เอ้า ชะโดเฉย ตีเข้าไปริมกอไม้นะครับพุ่งออกมาแบบโอ้โห อย่างโหด ไซส์ประมาณสักเฮ้ยไซส์2ได้เนี่ย นี่ครับ กัดปลายางริบลอยนะครับ นี่ ปลายางน่าจะพังมันที่เรียบร้อย ดีว่าเบ็ดไม่ง้างนะครับ เบ็ด 1O เล็กๆ ผิดคิวนะครับวันนี้ผิดคิว สายที่ใช้เป็น Viper นะครับ PE1 คัน blazon weight 52 เองนะ โอ้หลอนเลย ไป ปล่อย นี่ครับ <coughs> ตัวเบ็ดตัวแค่นี้เอง ปลายางลิบลอยนะครับ ใครสนใจลองทักไปที่เพจของ Bangkokhooker ได้นะครับ กลับสู่ธรรมชาติ ไปแล้ว ก็ปลายางริบรอยใครสนใจก็ลองทักไปที่เพจของ Bangkokhooker นะครับ1ชุดได้ปลา6ตัวตะขอ2อันตะกั่ว2อันนะครับ ราคาแค่90 บาท แต่ว่าช่วงนี้เห็นว่า Bangkokhooker จัดโปรโมชั่นอยู่นะ ลองทักไปดูไม่แน่ใจว่า หมดโปรโมชั่นหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าทันโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเหลือแค่65 บาทเอง โคตรคุ้ม <coughs> น้ำไม่ลึกด้วยนะตรงเนี้ยน้ำประมาณ ศอกเดียว อุ้ยนั่นไงมีอาการ เอาดิ อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ชะโดอีกแล้ว ชะโดอีกแล้ว กัดอย่างนี้ชะโด ตายแล้ว เอาโอ้โหจะหลุด หมาอีกแล้วโอ้โห เฮียเจออีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลงมาอยู่ใกล้ๆมึงเลย นี่โอ้ยนี่ปวดนู่นนู่น โอ้นู่นจิบนู่นครับจิบนู่นครับ จิบนู่นจิบนู่น โอ้พุ่งออกมาเยอะพุ่งออกมาเยอะ ไม่ได้ถ่ายนะครับ เซ็งเลยไม่ได้ถ่าย ตัวนี้ตามกวดอยู่หลายทีนะครับ ผมเอากบผมเปลี่ยนเป็นกบซีซ่า10 เซนนะครับ ตกได้เรื่องเลย อยู่ไหน มา แต้มที่2เว้ยชะโด2แล้วเว้ยวันนี้โอ้ย กัดซะเหยื่อกระจายไปเลย ขึ้นไปบนกัน เสียดายครับไม่มีช็อตถ่ายรูปเลย ไม่ได้กดถ่ายไว้นะครับ ไซส์เท่ากันเลยนะครับ ไซส์2มันหลงน้ำเข้ามายังไงวะเนี่ยหลายตัวเลยนะครับมันกวดผมหลายทีแล้ว กวดจนมันไม่สนใจเหยื่อตัวเล็กๆอ่ะ ผมเลยเปลี่ยนเป็น นี่ฮะ นี่ครับผมเปลี่ยนเป็นซีซ่านะครับซีซ่าขนาด10 เซน โดนเลย เปลี่ยนปุ๊บไม้แรกบึ้มเลย คันก็เวท5-12นะครับ แทบหัก สาย PE 1นะ ช็อคหน้าก็แค่20 ปอนด์เอง นี่ บางๆเลยเล็กๆจะออกมาตกปลาช่อนครับ แต่เจอ พิดโดเขา แย่งที่อยู่ปลาช่อนไปหมดแล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ย แค่นั้น เร็วถ่ายรูปไปเดี๋ยวก็จะปล่อยแล้ว นี่ครับแต้มที่2นะไซส์เท่ากันเลย ไซส์เท่ากับตัวเมื่อกี้เลย ปล่อย จะดิ้นเยอะ อ้าว ไปนะเพื่อน ไปไหม ไปไหม โอ้ยเหี้ย ไหวก็ไม่บอกดีๆตะวาทำไม ไปโชคดี